กำลังทำว่าวนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สี่ มาดูวิธีการทำนะครับ ห้องผมรกมากนะครับ รกมากเลย อันนี้จะเป็นผ้าสีขาว นะครับ ต่อลายเอานะครับ อันนี้เรามาต่อลายเอานะครับ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับที่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ โครงสร้างด้านหลังมันเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ กำลังจะหาแผนอยู่ว่าจะต่อลายแบบไหนอีกนะครับ ตัวที่สี่ก็หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ โอเค เป็นธนูพลาสติกหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีหวายทำเหมือนคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าไม่ได้แสวงหาหวายที่จะทำขายเหมือนอย่างคนอื่นเขานะครับ ก็เน้นทำแต่ว่าวกับใบธนูพลาสติกเรานี่แหละ เพราะว่าอยากจะทำว่าวให้ได้เยอะๆนะครับ ให้มันมีฝีมือให้มันคล่องแคล่วในการทำว่าวเรื่องไม้ธนู เรื่องใบธนูมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวผมนะ ก็พอทำได้ถูๆไถๆไปนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าใบเป็นยังไง ไม้ธนูเป็นยังไง นะครับ ไม้ธนูอ่อนแข็งยังไงครับ ใบบางหนาประมาณไหนนะครับ หัวใหญ่ประมาณไหน ใส่เชือกเส้นได้ประมาณไหนนะครับ ถึงว่าจะให้เสียงมันเพราะดูดีนะครับ ก็พอรู้เรื่องอยู่แต่ไม่เก่งนะครับ ไม่เก่งแต่เราก็พอทำได้นะ นี่ว่าวเก่า ว่าวเก่าผมนะครับ หลายตัวมาก เยอะ โอเคครับผม ไปละบ๊ายบาย